สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดว่านเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวยกับพ่อจำเนียร คนขอนแก่นนะครับ ในโค้งสุดท้าย เพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับ เพิ่นเสียมาได้ยังไงก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วกรุณากดติดตามกดกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้กับนนทยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเทมาได้ยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของพ่อจำเนียรนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จะ จะเห็นคลิปของพ่อจำเนียรตั้งแต่ต้นต้นงวดนะคะงวดที่ผ่านมานนทิยาเอาแนวทางของพ่อจำเนียรหรือพ่อใหญ่จำเนียรนี่เพิ่นเป็นพ่อของพี่สะใภ้นนทิยาเพิ่นอยู่จังหวัดขอนแก่นอำเภอเมืองพลนะคะ เพิ่นให้ศูนย์เก้านะคะ เลขออกศูนย์เก้าล่างนะคะแต่ว่าพ่อใหญ่หรือพ่อจำเนียรนี่เพิ่นบ่ถูกนะคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อแต่บนนะคะเลขออกล่างเพิ่นก็บ่ได้บ่ได้โชคดีนะคะ นะคะสำหรับมือนี่อะไรคลิปแรกนนทิยาไปตามตั้งแต่ต้องงวดนะคะพ่อใหญ่เพิ่นก็ให้เลขสามตัวมากคือเก้าเจ็ดศูนย์นะคะเพิ่นให้คลิปแรกตั้งแต่ต้องงวดเก้าเจ็ดศูนย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะคะเป็นโค้งสุดท้าย เพิ่นกะไห้มาเน้นๆสองตัวบนคู่หนึ่งสองตัวล่างคู่หนึ่งนะคะเป็นเลขความฝันนะคะจะเป็นตัวได้จะหายไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ พ่อจำเนียรในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ
อัน ลุง พอพอจำเนียรมาไป
มาแล้ว
เว้าน้ำพ่อใหญ่เนี่ยค่ะ
เอาตัวบ่มีเฟซเท่าติคือบ่โทรเฟซโทรหยัง
บ่ได้เล่นเฟซโดนแล้ว
เจ้ของบ่เปลี่ยนเงินสิซั่นดอก
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เอาคือว่าเปิดกล้อง ตัวมือแม่ เปิดกล้องว่ามีกล้องอีก คือผมเปิดกล้องตัวไหน
บ่ได้เปิดกล้องอันนี้โทษธรรมดาพ่อใหญ่
โอ้
พ่อใหญ่หวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ
อัน เอฟ ซี เพิ่นโอนเงินมาให้ห้าร้อยบาท
เออ
เพิ่นก็ให้พ่อใหญ่สามร้อยให้นนทิยาสองร้อยนนทิยาบ่เอาก็ยกให้พ่อใหญ่หมดเลย
เออ
โอนเข้าบัญชีพี่นางนิดแล้วให้พี่นางนิดไปกดให้เด้อค่ะ
อ่า
เพิ่นก็เลยอยากถามว่าโค้งสุดท้ายพ่อใหญ่ฝันบ่
เออโค้งสุดท้ายก็ฝันอยู่
ฝันว่าจังใดเว้าให้ เอฟ ซี ฟังนำแน่ตอนนี้หนูหนูอัดคลิปอยู่
มานี่ ฝันว่าจังซี่ไปจะว่าไปไหนมา
ค่ะ
ขี่เกียมผันมา ลงเสียแค่หน้าแล้วขี่เกียมผันมาจะว่าใส่แรงเขาแย่เดียยุกยุกไปนี่ยังแกแกเสียกูแล้ว
อืมจิ้งจก
ก็เลยก็เลยกำมึงเป็นขี่เกียมมาเนี่ย
ค่ะ
ออกมามันมีใครมาพ่อเขา
เอา
ขี่เกียมจังไหนมาใครเลยจังสองคนนี้นะมาสรุป
อืม
มันก็ที่สิตีเขากันอยู่ตัวแม่นบ่
<laughs> แมน
แม่นวะ
แมนค่ะ แมน
คือ ฝันจังได๋ฝันแปลกๆไปจังซั่นล่ะครับ
อืมอืมอืมค่ะค่ะ
วันนี้มื้อ
ค่ะค่ะ
วันนี้มื้อขึ้นมื้อเช้านี่ ของน้ำตีสามครึ่งเนาะเลยมานอนอีก
ค่ะ
มาฝันตีห้าสุดท้ายปะเนี่ย
ค่ะ
ฝันว่าจักว่ามีหญิงมาใส่บานะมากอดเฮานะ
อืม
กอดเฮาเฮาเลยยู่ออกนะยู่ออกไปไปถือกันนุ่งเขา
ค่ะ
เขาเลยเดี๋ยวเงินเฮาเดี๋ยวหลายมันได้เอาเสียวเจ็ดสิบพะนะว่า
อืม เอา
ไม่ เจ็ดสิบบ่ได้หรอมันบ่มีหรือจังไดเสียจังไดมาเจ้าเท่าใดกันก็บ่มีดอกเงินมาซั่นดอก
ค่ะ
มื้ออื่นได้เว้ากันเด้อเดี๋ยวนำเจ็ดสิบพะน้อยบ่มีบ่ได้เว้าดอกคันเอาเจ็ดสิบบ่ได้เว้ากันดอกว่าซั่นดอก จังซั่นเอาข่อยเดี๋ยวนำเจ้าห้าสิบเด้อพะนะอื่นเว้ากันพะนะ
อืมอืมอืม
อันนี้คือคือสิเป็นเลขลางตัวนี้เด้อ
โตหาศูนย์บอกพ่อใหญ่
คือ เออตัวตัวนี้คือสิเป็นเลขลาง แต่ว่าอย่าซื้อหลายเด้อซื้อแนวทางไปซื้อหรอก อืมเป็นแนวทางไป
พ่อใหญ่ไฮไฮล่างนี่เป็นหาศูนย์หรือเป็นเจ็ดศูนย์
ห้าศูนย์
หาศูนย์ล่าง
มันไปมันไปกำของเขาเขาเดี๋ยวเงินเขาเล่นรถลงมาเขาเดี๋ยวแค่เขาเดี๋ยวเก็บสิบ
ค่ะ
เดี๋ยวสั่นขอยย้ำเจ้าหาสิบนะเพื่อไปออกกันมาแล้วเสด็จขึ้นโอ้ยตกใจหมดวันเสียเงินดีๆ
<laughs> อ่ะแล้วแล้วเราเจ็ดศูนย์นี่เป็นบนบอกพ่อใหญ่
เจ็ดศูนย์นี่เป็นบน มันลดมาจากเจ็ดศูนย์มามามันว่าเจ็ดตัดกับเจ็ดสิบก็เดี๋ยวหาสิบแต่มันต้องลดมามันเป็นเลขล่างมันเป็นว่า
อืมอืม
ห้าศูนย์เนี่ย
แล้วเลขสามตัวเลขสามตัวพ่อใหญ่ตีว่าเป็นตัวได้ค่ะ
ห้าศูนย์มา เลขสามตัวห้าศูนย์เนี่ย
อ่า
คือคือคือแปด แปดห้าศูนย์
เลขสามตัวบน อันเจ็ดศูนย์นะ
บนก็คือตัวเก้าล่ะตัวเก้าล่ะบนตัวเก้าล่ะ
เป็นเก้าเจ็ดศูนย์คือเก้ามันบ่ค่ะ
เก้าเจ็ดศูนย์เก้าล่ะ แล้วหาซื้อเจ็ดศูนย์บ่ได้ลอตเตอรี่ก็ได้แต่จะ
อื
แต่จะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
ม ค่ะ
รับซื้อเอาเด้อจังไดก็ได้ มันนี่เท่าคือว่าหันละหันบ่ตัดซื้อหรือว่าไร มันบ่หลายตัวเขาตัดซื้อมาอันนี้เอา
ตัดซื้อนี่ต้องซื้อบนล่างเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าห้าศูนย์แม่นบ่พ่อใหญ่ร้านร้านเข้าใจถือบ่
เออ เออเออแล้วแต่แล้วแต่ เออแล้วแต่สิตัดเอา ตัดถือก็ได้ถ้าตัดบ่ถือก็บ่ได้
อืม <laughs> เลขมันบ่หลายตัวเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
แต่ละครั้งนี่พ่อใหญ่สิฝัน ฝันต้องงวดแล้วก็ฝันใกล้ๆเลขออกแล้วก็จบเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้าล่ะ
บ่บ่ฝันอีกแน่เนาะ
เออมื้อคืนนี่ผู้ใหญ่ขึ้นปีห้าเนาะสั้นหมดเจอสิว่าจะให้เสียเงินเนาะเอาเดี๋ยวน้ำหาสิบบ่น่ะ
อ๋อ อื
มื้อคืนไปเว้ากันเด้อว่าซั่นว่า
ม คันคันแม่นเพิ่นบ่ว่าคันแม่นเพิ่นบ่ว่าห้าสิบนี่ไปไปกำนมมันก็ห้าศูนย์เด้เนาะพ่อใหญ่
ก็เดินขึ้น เออนั่นล่ะดีไว้นั่นล่ะอันนั้นเขาหาศูนย์เขาเลยว่าเดี๋ยวหาสิบเดี๋ยวนั่งกันบ่ดอกเจ็ดสิบเดี๋ยวน้ำหาสิบกันนะ
อืม อืม
มันคือเข้ากันนั่นสิที่ปะเนี่ย
จ้า
แต่ว่าลองๆมึงจะเอาหลาย มันเป็นงวดมันเป็นงวดที่สามแล้วบ่สั้นมั่นใจปานใดหรอก
ค่ะ แม่นพ่อใหญ่เป็นเป็นแนวทางล่ะค่ะเพราะว่า
เออเป็นแนวทางไปซื้อลอตเตอรี่นำซื้อลอตเตอรี่อยากให้ซื้อลอตเตอรี่มาหลาย
ก็บ่มีผู้ใดรู้ ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็อยากให้ตามเพิ่นก็อยากรู้ว่าเออ
เออมันยังดอก
ที่เพิ่นโอนเงินมาเพิ่นก็อยากรู้ว่าฮอดมือฮอดถึงมือแล้วบ่ถึงมือพี่นางเพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นไปในเมืองเดี๋ยวเพิ่นกดมาให้พ่อใหญ่เพราะว่าหนูโอนเข้าบัญชีเพิ่นแล้ว
เออเออ เออมันยังดอก
อ้าวขอบคุณพ่อใหญ่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะ
เออเอาขอบคุณหลายเด้อจำนี่ล่ะเป็นแนวทางเด้ออย่าซื้อหลาย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ้าซื้อหลายมันสิมันหลาย
ค่ะ
ไอ้ตั้มดินดินตั้มนี่บ่ให้หลายตัวดอก
ลองเป็น ค่ะเป็นสีสันบันเทิงค่ะสวัสดีค่ะ
เออให้สองตัวเท่านี้ล่ะ แล้วแต่สิตัดเอาหั่น
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เออ อ่าเอาขอบคุณนะเอาละ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอา
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับสิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอ่าพ่อจำเนียนหรือพ่อใหญ่จำเนียนนะคะนนทิยาเอิญพ่อใหญ่เพิ่นเป็น พ่อของพี่สะใภ้นนทิยานะคะเพิ่นเป็นคนจังหวัดขอนแก่นอยู่อำเภอพลนะคะ สาเหตุที่ได้เจอเพิ่น งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นมางานศพ เอ่อหลานเคยนะคะแล้วก็ เพิ่นหลังจากงานศพแล้วเพิ่นก็ต่อเป็น งานบวชเลยก็เลยได้อยู่เป็นอาทิตย์นะคะก็ได้คุยกันงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เก้าศูนย์เก้านะคะเพิ่น ให้เก้าศูนย์เก้าคือตัวนี้นะคะงวดที่ผ่านมาเลขก็ออกศูนย์เก้าล่างนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้คลิปแรกที่นนทิยาสัมภาษณ์ไปพ่อใหญ่เพิ่นก็ให้เจ็ด ศูนย์หรือเก้าเจ็ดศูนย์นะคะหลังจากนั้น เมื่อวานนี่เพิ่นก็มาเมื่อคืนนี่เพิ่นก็มาฝันอีกนะคะ นะคะเพิ่นก็ว่าเลขสองตัวนี่ เป็นเจ็ดศูนย์หรือห้าศูนย์ล่างนะคะเจ็ดศูนย์อาจจะเป็นบนห้าศูนย์อาจจะเป็นล่างทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล พ่อจำเนียนหรือพ่อใหญ่จำเนียนเพิ่นบอกว่าเลขมีสองคู่แต่ว่าย่ามซื้อลักษณะการซื้อก็ให้ซื้อล่างซื้อบนกลับน้ำนะคะนะคะนนทิยาก็ตามให้แล้วนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่โอนเงินมากะนนทิยาก็โอนเข้าบัญชีพี่สะใภ้ พี่สะใภ้ก็เป็นพ่อเป็นแม่เอ่อเป็นลูกสาวของพ่อจำเนียรนะคะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะไปกดให้ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีในทางของพ่อจำเนียรนะคะ
ครับกับวางไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของพ่อจำเนียรในโค้งสุดท้ายนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับพ่อจำเนียรโค้งสุดท้ายฝันอีกแล้วสองโตสองคูบนล่างงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับเพิ่นก็ฝันได้เลขบนนะครับเจ็ดศูนย์นะครับเลขล่างก็ห้าศูนย์นะครับมีเท่านี้นะครับเพื่อนเน้นให้บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับเจ็ดศูนย์เป็นบนห้าสิบเป็นล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไปครับบนล่างนะครับหวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียยินฟังแล้วสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ